SELECTED MOMENT เฟ้นของดีมาให้ดูที่นี่เท่านั้น พบกับโมเมนต์เบื้องหลังโชว์เพลงชักกระตุกของอ๊อฟ ปองศักดิ์ในงานแถลงข่าว The One and Only Concert 10 ปีอ๊อฟ ปองศักดิ์
เฮ้หนึ่งสองสามบนหนึ่งสองสามลงหนึ่งสองสามขึ้น เปลี่ยนที่ยืนข้างบนค่ะหนึ่งสองสามพื้นหนึ่งสองสาม
Welcome to the one and only concert.
หวานเดือนหวานเดือนปี
SELECTED MOMENT เฟ้นของดีมาให้ดูที่นี่เท่านั้น